สวัสดีครับมิตรรักแฟนคลิปพี่น้องที่รักทุกท่านทุกคนครับผมพบกับผม KAMO กับรายการพล่ามหนังหลังดูกันแล้วนะครับวันนี้นะครับเราจะมาพร่ำกันในซีรีส์ Moon Knight ตอนที่หนึ่งครับตอน pilot ของเรื่องนั่นเองครับซึ่งซีรีส์นี้มีทั้งหมดหกตอนนะครับและมันก็คือซีรีส์ซูเปอร์ฮีโร่ของ Marvel ที่เป็นแนวแอคชั่นดราม่าคนบ้าผจญภัยนะครับแต่เรตติ้งเนี่ยก็ถูกจัดไว้ที่น่ารักเชียวครับสิบสามบวกครับแบบดูได้ดูดีทั้งครอบครัวมั้งครับส่วนความยาวของตอนนี้นะครับก็จะมีทั้งสิ้นสี่สิบห้านาทีสามสิบห้าวินาทีครับจบแล้วจบเลยครับไม่ได้มี end credit อะไรให้รอดูเลยครับเปลี่ยนไปดูอย่างอื่นได้เลยครับแล้วก็เช่นเคยครับซีรีส์นี้ on air ที่ Disney Plus Hotstar Thailand ครับโดยมีคุณพี่ดักมุนกำกับการแสดงครับซึ่งนี่น่าจะเป็นผลงานการกำกับเรื่องแรกของแกเลยนะครับเพราะว่าที่ผ่านๆมาเนี่ยเราจะเห็นว่าแกมีแค่แบบงานเขียนบทแอนิเมชันสายฮีโร่อยู่หลายเรื่องเชียวครับโดยเนื้อเรื่องย่อๆในตอนนี้จะพาเราไปตามติดชีวิตและสำรวจสภาพจิตใจและพฤติกรรมแปลกๆของสตีเวนแกรนท์พนักงานขาย gift shop ในพิพิธภัณฑ์ที่จะแสดงเรื่องราวเกี่ยวกับอียิปต์โบราณครับกลายเป็นเรื่องราวที่ชวนเขย่าขวัญสั่นอารมณ์ที่สับสนและยุ่งเหยิงปรากฏอยู่ตรงหน้าสตีเวนซึ่งจะเกี่ยวพันกับเรื่องราวและตำนานเทพและก็ตัวตนของฮีโร่ที่ใช้ชื่อมูนไนท์อย่างไรเนี่ยก็ต้องตามไปดูกันได้แล้วครับที่ Disney Plus Hotstar Thailand ที่เดิมครับผมและความรู้สึกหลังดูเนี่ยก็ต้องบอกว่าภาพรวมในตอนที่หนึ่งเนี่ยก็จะพอเรียกได้ว่าดูดีแล้วก็อยู่ในเกณฑ์ที่สนุกอยู่ครับและการเล่าเรื่องเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรที่เท้าความหรือว่าอ้างอิงเรื่องราวที่เกิดขึ้นมาแล้วใน mcu อะไรเลยครับอันนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นผลดีของคนที่ไม่ได้ตามจักรวาล mcu หรือดูหนังเรื่องอื่นมาก่อนนะครับแล้วมาดูเรื่องนี้เลยครับหรือว่าไอ้พวกที่ตามอยู่ดูกันมาแล้วเนี่ยแล้วก็ลืมอะไรไปบ้างเนี่ยมาดูเรื่องนี้เนี่ยก็ไม่ได้เท้าความอะไรให้งงงวยอะไรเท่าไหร่เลยครับซึ่งเรื่องราวที่เราจะได้สัมผัสกันในซีรีส์นี้เนี่ยก็ถือเป็นการเปิดเรื่องราวใหม่ที่ดูๆแล้วมีอะไรที่น่าติดตามมากอีกหนึ่งเส้นเรื่องราวเลยทีเดียวครับแล้วก็จุดแข็งที่สุดของซีรีส์ในตอนนี้ก็ต้องเป็นเรื่องราวที่เต็มไปด้วยปริศนาน่าติดตามนี่แหละครับไม่ว่าจะเป็นบุคลิกภาพสภาพจิตใจของสตีวีที่แสดงออกมาให้เราเห็นที่มันผูกกับปริศนาเรื่องราวที่มีพื้นเป็นตำนานเทพของอียิปต์ครับซึ่งระหว่างดูเนี่ยผมก็ยังคิดๆเลยนะครับว่าถ้าเรารู้เรื่องราวพื้นเพของตำนานเทพอียิปต์มาก่อนเนี่ยอาจจะอินกว่านี้ก็ได้ครับหรือไม่ก็ไม่อินเท่าไหร่ครับเพราะว่ามันอาจจะไม่ตรงตำนานเทพของจริงสักเท่าไหร่ก็ได้ครับเพราะว่าอย่างที่เราเห็นมาเวลเล่าตำนานเทพนอร์สกันมาแล้วเนี่ยมันก็ไม่ค่อยตรงสักเท่าไหร่เหมือนกันแหละครับ
นี่ข้าตกลงมาตั้งสามสิบนาทีนะ
และในการเล่าเรื่องของช่วงต้นๆเรื่องเนี่ยมันอาจจะทำให้เรารู้สึกดูแล้วเหนื่อยๆเอื่อยๆไปบ้างอะไรบ้างนะครับแต่เนื้อเรื่องเนี่ยพอมาเริ่มสนุกแล้วเริ่มมีความลึกลับซับซ้อนและปริศนาซ่อนเงื่อนของเนื้อเรื่องที่ดูแล้วมันชวนให้น่าติดตามหาคำตอบในตอนต่อๆไปชนิดแบบที่ว่าให้คนดูอย่างเราเนี่ยอินไปกับเรื่องราวงงไปกับสถานการณ์และก็สิ่งที่เกิดขึ้นในเรื่องได้พร้อมๆกับตัวละครสตีวีแบบนั้นเลยครับอารมณ์แบบในเรื่องเนี่ยมึงเจออะไรงงแล้วกูก็งงตามเลยละครับและตอนช่วงท้ายๆของ episode เนี่ยเขาก็ยังพาเราไปสัมผัสความหลอนแบบธีมหนังสยองขวัญเนี่ยมาเต็มเลยครับจังหวะหนังสยองขวัญชัดๆเลยครับซึ่งโดยรวมแล้วเนี่ยมันสนุกมากๆเลยครับในส่วนของซีนแอคชั่นในเรื่องครับซึ่งถ้าเทียบเวลาโดยรวมของซีรีส์แล้วเนี่ยก็ถือว่ามีน้อยอยู่ครับและ เป็นซีนแอคชั่นที่ถูกตัดไปโดยเงื่อนไขของการเล่าเรื่องเสียด้วยสิครับซึ่งก็ไม่รู้นะครับว่าในอนาคตตอนต่อๆไปเนี่ยจะมีเล่าย้อนมาหรือเปล่าเนี่ยก็น่าติดตามดูเหมือนกันครับแต่ถึงอย่างนั้นนะครับ production งานภาพเนี่ยก็อยู่ในขั้นโอเคตามมาตรฐานซึ่งดูสนุกได้เลยครับทั้งซีนไล่ล่าแล้วก็ซีนต่อสู้เล็กๆท้ายเรื่องครับซึ่งยิ่งซีนท้ายเรื่องนี่นะครับมันทรงพลังมากเลยครับสำหรับผมนะครับทั้งงานภาพและก็การเล่าเรื่องครับชอบเลยครับไอซีนท้ายเรื่องตอนจบสำหรับผมแล้วนะครับเนี่ยมันเติมเต็มซีรีส์ตอนนี้ทั้งตอนได้เลยครับส่วนมุกตลกในเรื่องครับก็เป็นไปตามสไตล์ mcu เลยครับมีตลกตามสถานการณ์ตามบทพูดของเนื้อเรื่องแล้วก็คิวบูครับแต่มุกที่มันสะกิดใจแล้วก็ชวนให้ผมนึกถึงเป็น reference เลยก็มุกนี้เลยครับในเรื่องครับ
ลอนดอน
ไม่รู้ว่าใครดูแล้วคิดเหมือนผมหรือเปล่านะครับและอีกสิ่งหนึ่งที่จัดว่าดีงามที่ผมจะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับก็คือการใส่เพลงเข้ามาในเรื่องครับแม้ผมเองเนี่ยจะไม่ค่อยสันทัดเรื่องภาษาอังกฤษสักเท่าไหร่นะครับคือแปลง่ายๆว่าผมฟังไม่ออกนั่นแหละครับแต่ก็ยังรู้สึกได้เลยนะครับว่าการใส่เพลงเนี่ยมันได้เข้ากับอารมณ์ของเนื้อเรื่องแล้วก็เข้าจังหวะดีเหมือนกันเลยครับด้านดารานักแสดงในเรื่องครับก็ต้องเริ่มที่ดารานำอย่างพี่ออสการ์ไอแซคครับในบทสตีเวนแกรนหรือมูนไนท์หรือสตีวีอย่างที่เราได้ดูกันไปแล้วนั่นแหละครับซึ่งถ้าใครไม่ใช่แฟนพี่แกหรือไม่ค่อยรู้จักแกสักเท่าไหร่นะครับก็พี่แกนี่แหละครับที่เล่นบทโพคาเมรอนใน Star Wars ไตรภาคเจ็ด แปด เก้านั่นแหละครับและถ้าเป็นหนังมาเวลเนี่ยแกก็เคยรับบทอพอคาลิปใน X-Men Apocalypse ด้วยนั่นเองครับซึ่งอันนี้แกแต่งหน้าซะจำยากไปหน่อยครับและในเรื่องนี้ episode นี้นะครับพี่แกเนี่ยถือเป็นตัวแบกของซีรีส์ด้วยการแสดงที่ยอดเยี่ยมของพี่แกเลยครับมันช่วยพยุงเนื้อเรื่องให้อย่างน่าสนใจอยู่ในช่วงที่เล่าเหนื่อยๆอืดๆนั่นแหละครับและช่วยให้เราเข้าถึงตัวละครแล้วก็อินไปกับสภาพจิตใจของตัวละครได้เลยครับซึ่งแม้ว่าไอ้ธีมโรคจิตหรือตัวละครหลายบุคลิกเนี่ยอาจจะเป็นมุกที่เล่นกันมาแล้วจากหนังเรื่องอื่นหรือซีรีส์เรื่องอื่นๆก็ตามทีครับแต่ในเรื่องนี้สิ่งที่มันทำให้เราไม่เบื่อแล้วก็ช่วยเพิ่มความน่าสนใจทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็ต้องยกประโยชน์ให้การแสดงของพี่ออสการ์ไอแซคของเรานี่แหละครับส่วนเสียงพากย์ไทยนะครับก็ถือว่าทำได้ดีเลยครับโดยที่หลายๆคนรู้กันมาแล้วนะครับจากตัวอย่างเสียงพากย์ไทยเนี่ยเสียงพี่ออสการ์ในบทสตีวีเนี่ยก็ได้พี่ต่อทวัฒน์รัตชัยที่แฟนๆการ์ตูนเนี่ยก็จะคุ้นเคยคุ้นเสียงของพี่แกอยู่แล้วจากบทอาจารย์คาคาชิในนารูโตะนั่นเองครับ
คาถาดิน กำแพงกระแสดิน
และในจักรวาลมาเวล mcu เนี่ยพี่แกก็เคยมาให้เสียงพากย์จัสตินแฮมเมอร์จาก Iron Man สองมาก่อนแล้วนั่นเองครับ
ลดจำนวนประชากรภายในสิ่งปลูกสร้างใดๆ ให้เหลือศูนย์ได้ในพริบตา ร้ายจนได้สมญาว่าเมียเก่า
ส่วนตัวละครที่ดาราอย่างออสการ์ไอแซคเคยเล่นมาก่อนเนี่ยพี่ต่อแกก็เคยพากย์ไว้ก็โพคาเมรอนจาก Star Wars นี่แหละครับ
บี บี เอ บอกว่านายช่วยมัน
เปล่าเปล่าไม่ใช่แค่ฉัน
นายทำภารกิจฉันสำเร็จฟิน เออแจ็คเก็ตฉันนี่หว่า
คือถ้างั้น
มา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 เก็บไว้เถอะ มันเหมาะกับนายมาก
ซึ่งในเรื่องนี้นะครับพี่แกพากย์สตีวีได้ดีแบบไม่เสียอรรถรสและการสื่ออารมณ์ของตัวละครเลยครับโดยเฉพาะซีนที่เป็นบุคลิกอื่นปรากฏออกมาเนี่ยพี่แกก็ทำได้ดีครับอีธานฮอคในบทอาร์เธอร์แฮโรเอาจริงๆเนี่ยความรู้เกี่ยวกับตัวละครจากหัวเรื่องมูนไนท์จาก comic มาเวลเนี่ยสำหรับผมเนี่ยแทบจะเป็นศูนย์เลยครับจึงไม่ค่อยรู้จักตัวละครนี้สักเท่าไหร่ครับว่าตัวละครนี้เนี่ยเปิดมาแบบนี้เนี่ยแล้วพัฒนาไปเป็นตัวละครไหนถึงไหนถึงไหนอะไรยังไงครับแต่สิ่งที่เราเห็นในเรื่องนี้เนี่ยนอกจากลุคที่มันจะไปคล้ายๆอาจารย์แดงสักหน่อยครับก็การแสดงของป่าอีธานฮอคเนี่ยแหละครับที่นำเสนอออกมาให้เราเห็นในตอนนี้ที่ถือว่าทรงพลังและก็น่าสนใจมากเลยทีเดียวครับโดยเฉพาะซีนเปิดตัวนะครับที่ดูแล้วเนี่ยเชื่อว่าหลายคนที่ดูรวมถึงผมด้วยเนี่ยคงดูแล้วเสียวฝ่าเท้าดีพิลึกเลยครับเทพฮอนชูในเครดิตเนี่ยจะขึ้นว่าแสดงโดยลุงเอฟเมอรี่อับราฮัมนะครับซึ่งก็คงเป็นเสียงในหัวสตีวี่อย่างที่เราได้ยินนั่นแหละครับซึ่งทุกจังหวะที่ตัวละครนี้ปรากฏตัวออกมาในตอนนี้นะครับก็ต้องเรียกว่าเป็นจังหวะหนังสยองขวัญกระตุกจิตเต็มๆเลยครับแต่สิ่งที่น่าสนใจยิ่งกว่าความสยองขวัญที่ตัวละครนี้หยิบยื่นให้นะครับก็คือเนี่ยตอนต่อๆไปเนี่ยมันทำให้เราอยากรู้นะครับว่าพวกเทพอียิปต์พวกนี้เนี่ยจะถูกตีความออกมาแบบไหนใน mcu ครับซึ่งนี่ก็เป็นปริศนาที่น่าติดตามอย่างยิ่งในความคิดผมเลยครับจะแตกต่างจากการตีความเทพนอร์สใน mcu ที่เราเคยดูกันมาแล้วมากน้อยแค่ไหนนั่นเองครับโดยสรุปจุดแข็งของซีรีส์ตอนนี้ก็อยู่ที่พลังการแสดงของพี่ออสการ์ไอแซคที่แบกซีรีส์นี้ได้ไว้เต็มบ่าเลยครับช่วยพาให้เราอินไปกับตัวละครที่อยู่ในเรื่องราวที่ชวนงงและน่าติดตามน่าหาคำตอบในตอนต่อๆไปแบบตัวละครงงในเรื่องเราก็งงตามเลยครับแอคชั่นที่สนุกระทึกใจแล้วก็โคตรเอาได้ใจผมในซีนสุดท้ายมากเลยครับจุดอ่อนก็จะอยู่ที่เนื้อเรื่องที่เหมือนโดนสปอยไปเยอะแล้วจากตัวอย่างที่ปล่อยมาก่อนๆหน้านี้ครับโดยเฉพาะเรื่องย่อที่พระหัวนี้ดิสนีย์พลัสเนี่ยมันลดทอนความพีคของเนื้อเรื่องในระหว่างที่เราดูให้หายไปเยอะเลยครับแล้วก็ ซี จี ในบางฉากที่มันลอยไปนิดนึงครับคะแนนที่จะให้เนี่ยก็จะเป็น เจ็ดจุดห้า เต็ม สิบ ครับและคลิปนี้ก็จากกันไปแค่นี้ก่อนแล้วครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม